กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เฮาจักมายังกระบอกต้นกล้าพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง มากินอันข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยง เขาจะมากิน
เขาบาย
ข้าวบ่ายเขาจะมากินอันตามมาม่ากับเขียบหมู
อืม แม่น อันว่าเสียมาให้พ่อใหญ่จ้อยกินพี่น้องเอ้ย
ป๊าบเปิดมาผัดพร
อุ้ย มาฮอดนี่เพิ่นว่าพากันหิวก็เลยพากันมานั่งกิน แต่ว่าเอิ้นพ่อใหญ่จ้อยแล้วแหละจักเราสิมาหรือบ่เราบ่มา อากินบ่าวต้นกล้าเฮาสองคน
อืมกินสองคน
อืม เฮาสิงาดเป็นงาดเลย แหนะ
จะปลาจะปลาพี่น้องอย่างคนอื่นมากินน้ำ
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง อืมมาต้นกล้าเฮ็ดเองบ่
อืม
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ ไอ้พ่อมาไหม อืมอีพ่อพ่อเฮาก็มาพี่น้องพ่อจ้อย
อืม แค่นั้นมาแหละ
อ๋อเจ้าเขาสูง
พ่อจ้อยมาแล้วหึ มันนั่งสูงบ่พ่อ
นี่คือข้าว
สวัสดีพี่น้อง
เขาเมื่อกินแกงใหม่เยอะจริงๆ
โอ้ลวกมาม่าบ่เลยนะ
อืม อืมเป็นจนนั่งยังเยอะเลยพี่น้อง
อืม
นั่งบ่ได้นั่งเจ็บบ่ได้มันตก
อ๋อเขาก็ออกเนาะ เสร็จเสร็จ
เขาก็ออกพี่น้อง
อ้าวครูจินมาทางไหนน่ะนะ
บ้
จะไปใช้น่ะ
อุ้ยพากันเห็ดหยังกันเนี่ย
าถ้ากินกับเออมาลอยกินสองคนนี่ติดสามคนนี่ติดเนี่ย
จะพากันไปใส่ หึผมตัวพากันไปใส่
จะไปใช้ก่อนเจ้าน่ะ
ย่างผ่านมาเลยมาเห็น
เออ
โอ้ย
อืม
อืมน่ากินหน่อยขอขอ
โอ้ย
เอา
กินหน่อยเด้อ
เอามันเอิญซ้ำ
โอ้
มันเอิญซ้ำ ไม่กินได้
พี่มาบัง
เขามีได้นี่
เออ
สวัสดีพี่น้อง
เออ มันเอามาทูมาแลกกิน
เขามีได้นี่
อันนี้ก็ได้
อุ
กล้อง้เขาเห็นอยู่มั้
ย นี่
อืม
เอา
พี่มาทางนี้
จะพูดว่าคอยจะกินแต่มาจะตื้อนี่มา
ยัน
โอ้ยข่อยถือมาซื่อ
ยันกล้องบ่เห็น เอา
อ๋อ
มาขอแน่สนะ
มันเกิดเหตุ
เอาตุกเกิดเหตุหายมา
ปาด จุบนจุบนหู้แล้วว่าเฮาสิมากินอยู่นี่
แม่น
มาจ่อเบิ่งโอ้
ซุป ซุปเปอร์ก็เลยอันหลักเอาไม่ถูกมานำก้นพี่น้องเลยเอามาก่อน
เฮาอุตส่าห์ลักมากินสองคนเนาะ
พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งพี่จอยลองเบิ่ง
เขาได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบกันอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่พอนี่
จับได้เบิ่งหึ
อืม
ซุบซิบซุบซิบ
เขาก็เลยประหลัดก่อนทั้งหนาเลย
แซ่บปะดิ
บ่าวบ่าวต้นเพิ่นมา บ่าวต้นกล้า
อืม
น่ะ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 
เพิ่นบ่มีผู้ใดกินน้ำก็เลยชวนสนี่มากิน สนี่ว่าเรื่องกินก็มาแล้ว
บ่แม่นอิ่มนะบ่จ๊ะ
แต่นิดนึง แต่ก็กินได้
ยังบ่ได้อิ่มได้ท้องห้องจับจอกอย่างมัน
อืม
ว่าจะลากินกับสันนี่ป้าสองคนพี่น้อง
อืมแซ่บเลย
แม่น
ลักสองคนลักจอบเบิ้ง
แกบหมู
อันคู่จิ้นมาลักจอบเบิ้ง ทุกคนชอบอยู่ว่าจะออกมานาน สบอเห็นภูมิติ่งยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ทาง รีอยู่ในภูมิ
เขาไปขี่รถมาเนาะ
อืมเอากิโลขายบ่เห็นพอลีในภูมิมา
อ่าแล้วจะเปิดมาหลัดแล้วปะจ๊ะ
เพิ่นชอบ
แซ่บเนาะ เออลวกแบบนี้ก็เป็น
ก้อยก้อย
ฮะก็ได้กินครั้งแรกได้นี่พี่น้องเหียใจ
อืมเหียสายเหียสาย
ก้อยหมี่พี่น้องก้อยมาม่า
นั่น ผงมาทั้งนี้
อืม
อืม
สิกินของแซ่บไม่เรียกกันเลยนะ
อืม
ยังบ่อิ่มพี่น้องอะ
มาจนกล้าไปนั่ง นั่งถาพ้นเช้ากินนี่ทาจน จุดอิ่มบักช่องเนาะ
เอ้า บ่าวต้ามาเห็นยังอ่ะนะ
มาแม่มาต้านผัด
ปีนหัวเลยบ่าวต้า
จักมายังสิบ่อิ่มนี่
อืม
เขาคอยว่าอยู่เนาะยังมียินเนาะ
อืม
แม่นเฮ้ยเห็นกล้องเห็นอยู่
อืม
ครับครับผม
กล้องเห็นซึมาอยู่น่ะ
อืม
เบิ่งเลย
ย่างย่างไปเบิ่งด้วย
อืม
เห็นเห็นเห็น
อืมเห็นเห็น
อืม
จะเล่นไว้เดี๋ยว
อยากไปถูก
อืม
อืมอืม
บ้านเขาเอิ้นมันถูกบ้านเพิ่นเอิ้นมันจะเกียบอะ
มันแบบ เอาตะเกียบมาให้หน่อย
อืม
บ้านเขาเอิ้นไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
แม่นบ่เพาะ
พอไม่ถูกนะ
ต้อง ต้องถามพ่อใหญ่จอยเลยว่าอยู่ทางไทยเรียกหยัง
เฮ้ยจำก็ได้เลยเนี่ย
พอนางแก้มบมเก็บที่บ่เป็นลูกสาวสอน
แม่
โอ้ยดีแต่แค้นเข้าไปเนาะพี่น้องมันออกมานี่ย่าน
เฮียซะซะ
จะนี่ป่าได้สิกินก่อน
น้องไก่ปลาจะนี่ป้า
คนละโพบ่พ้นเนาะ
โอ้โห
อืม
กินไว้ๆเฮากับผ้าเมื่อ พ้นสิมาไหลเฮาเลย
อืมพุ่นน่ะ
พูดมาแล้ว
บ่พอต้นนี้หุ้มแบบนั้นบ่มีแต่แมงคาม
ตั้งแล้วเหรอมันเป็น
มัน
สูง
บางต้น
อยู่ตามกกแก่
มันสูงคันนี้ก็เอาไปละ
กกกอก
อืม
กรอบมันก็หมักอยู่
อืม ไปเบิ่ง
กกพาง
กกกอกนอนหนักอยู่
อืมเขากองดอนมันนอนอยู่
เอออันนี้บ่แม่นกอกดอนมันพอ แบบว่าว่าเขากอกดอน
แล้วก็กันหวดนะไม่อยู่
อืม
โอ้ก็กี่หัว
กกแก่มากู้ กกแก่ไร ที่แถวบ้านท่าน
แต่ มันมีร้องกันบาท
อืม
ทำไมทางกกแก่ไร
แต่ของนี่
คุมมันน่าแก่แล้ว
อืม
มันน่าแก่
เออมันน่ะแก่ก็แก่นะ อืม
บ่ถ้าอยู่คุมมันน่าแก่แล้วเขาอื่น
มา
นะครับคุมมันน่าแก่เขาอื่นมันพงนะครับคุมมันน่าแก่
ยังคือเอ็ดว่าไง
เขาแก่ร้ายไหม
อื
เขาคุมหน้าแก่
ม
เขามันคุมแก่
พอเบิ่งรุ่นเจ้าหน้าที่ล่ะ
เป็นไงจอยเป็นตากล้อง เงียบแล้วพี่น้อง
เขาก็ได้หกนาที เขานั่งเขียวอยู่เนาะ
เมตรมาหกนาที
อืม
เออหกนาทีอะไร
อืม เออเพิ่นเขาเจ้าอันทอดในใส่ใบมะกรูดน้ำเนาะ
มันจังหอม
มาเลยเลยออกไหม
อืม อืมใบมะกรูดแซ่บได้
เนี่ยไอ้เรามันบอก มัน
นะ
เนาะแซ่บ
บอกหอม
แซ่บ
โอ้ยเวลาเราไปนั่งวางนะตึงเขาเหลืองตึงเขาเขียวมันจะงาม
อืม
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 มือ
เอาวะ
จักมื้อก่อนจะให้พี่น้องไปเบิ่งใกล้
มือใหม่มือใหม่
เอาวะ เท่าไรเขียบหมูเท่าวะ สิบพันเขาจะวะ อุ้ยแพงแค่ถุงสิบพันยางกายเสือจะเอินก้นจะเอินน้ำก้นมันเป็นมันเป็นพัวดิแต่สามถุงสิบพันเขาจะวะใครเป็นพัวขายนี่สามถุงนี่
อ่า
ๆอืม
เขาคิดว่าถุงเดียว
อ่ะตอนนี้อ่ะ
ข้าวแห้ง ไม่อยากเขากินน้ำ กินทั้งมือ
จังหวะทั้งกิน
อ่ะไปกัดไม้มันเลยบอกขาเล็กเสือ เอาขึ้นมาและกัดเอาสั่นนึกว่าอันเก็บหมอ
อืมชิมหมอครับพ่อใหญ่จ่อยก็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 
แล้วพยายามแล้วเสร็จแล้วเริ่มหมวก
โอ้น้ำเนาะ
อย่างนั้นเลยนะครับ ครับ
พอเด้อ อุ้ย จู้ โอ้
จังซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮาอันขีบผ่านหน้าเพิ่นยันยังเหลือแต่ไม้ถู
โอ้เสพแห้งอะไรพี่น้องเลย
ทุกอย่าง เกี่ยงหมับ เสียงเพลงบ่เฮ้ย
ตายเสพแบบนี้
ใกล้จะออกออกพรรษา
น้องจะโคงบอก
เสียงเพลง
อืมได้ยินเสียงเพลงแล้วก็ต้นกระโตกับมันอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ยอดยอกยอกยอกแยกแยกอยู่
หนาวอ่ะแต่ตอนใหญ่หัวเขาเนี่ยน้ำหัว
นะ ทีนี้ก็จ้ายังจะหยัดพยากินโอ้ยบ่ไหว
ผมกลัวอยู่
หลุดมือพี่น้องเอ้ย
หลุดมือว่ะใช่
หาบ้านกินแม่ปลาเอ้ยเอาเอา
อืม
เอาเครื่องหัวมัน
น้องต้านี่สงสัยสิแล้วแรงเลย
เอาไว้ให้เอื้อยกัน เอาไว้ให้เอื้อยทำ อันนี้ก็บี้บี้เอาหน่อยหนึ่งเอื้อยกินหมดเบิดเนาะ
โอ้ยมันหากินโลดตัวนั้น
นะไว้ให้เอื้อย
อืมใบมะเขียวขากๆได้
อืม ใครมาซื้อมาเสพเลยพี่น้องโอ้ย
หอม
ยอด
ฮะ
สุดยอด
ซื้อมาหน่อยพ้นเนาะ
มา
อย่าตีผู้ซื้อเด้อ อย่าตีผู้ซื้อเด้อ
แม่
ไอ้ละตีของเราก็ซื้อมาหน่อย
ส่วนส่วนทำมากินเนาะ ที่แรกเนี่ยถ้ามาบอกกระเป๋าต้นกล้าสองคนน่ะอิ่มพี่น้อง
อิ่มท้องเพเมื่อแล้วนะ
อืม
อันนี้มีมีบางคนจะออกมาก่อนแหละพี่น้อง
ท้อง ท้องเพเนี่ยเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะว้าอิ่มจนท้องเพจนดักดูเนี่ยนะ
<laughs>
เอ้าเกี่ยวกินสองคนเนาะ
แม่
มันเพิ่นมันจะมาแต่ใจคือว่า
แม่
คือว่าเฮาบ่ได้บ้าว่าสิมากินนี่เนาะ
เนาะ
อ๋อ
อะไรว่า เพราะว่า
เรื่องกินเนี่ยพี่น้องบ่อยากให้ก็บอกแต่ส่วนเห็นอยู่สายไปโลดบ่ได้สอ
แบบ แบบจ่อยนะแบบจ่อเบิ่งอยู่จ่อเบิ่ง
มาละ มาลาญาติไอ้บ่มีพี่น้องตอนกิน
คอยคนบริเกียรติใหญ่ปานนั้นได้
ตอนกินเนี่ยบ่มีมารยาทไผบ่ส่วนบ่สอมาโลด
เห็นเห็นวงอยู่ใช้เขากับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเขาไปนั่งจึกเลยแล้ว
แล้วก็แวะยังไง
เอ้าเขาคิดว่าเพิ่นสิไปไสสองคนย่างกายแล้วเพิ่นยังโง่มาอยู่
ปลาต้นกล้านะพาพาเข้าไปพามากินแต่อันนี้บ่เอาพี่น้อง
โง่เลยนะ
บัดบ่าวอันใต้โพบ่ทันได้ว่าบ่ได้ส่วนท่านน่ะถืออันนี้มานำหลัง
สงสัยเราซ้อมอยู่นะบ่ส่วนเราอืมบ่บ่ส่วนนี่เพิ่นลืมมาจากเสีย
มันมา
คืออย่างเลย
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่อันอัน
อุ้ย
เพิ่นเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นว่าในคลิปอันนี้
หนาว
อืม
เพิ่นเป็นคนเกียรติใหญ่ปานนั้นได้เพิ่นว่า ย่างไปเห็นวงเขาก็เกี่ยวเขาไปนั่งจึกเลยแล้วเพิ่นว่า นั่งจึกแล้วพอเขาแนมเบิ่งหน้าเขาก็บอกว่า อยากกินลิ้นเอาก็อยากเมาลิ้นเอง
อ๋อ ทุกอย่าง หมดค่ะ
เบิดเกลี้ยง
โอ้เฮ็ดหน่อยโพด
เลือตาย เบิดเกลี้ยงเลยจ้า
ซื้อมาหน่อยโพดเนาะเก็บมือ
แม่
เสียดายอยู่ นะบ่ต้องการซื้อไม่ลาย
โอเคแล้ว
เดี๋ยวนะต้องซื้อมาหลายๆเด้อ หน่อยหนึ่งบ่พอกินเลยเนี่ย
อืมขนาดซื้อมาลายพี่น้องเอ้ย
เส้นใหญ่บ่เนี่ย
อืม
แซ่บเนาะ
อืมเส้นหายแบบนี้แบบนี้แซ่บเนาะ
คือบ่ใส่เกลือหลายๆ
ไม่ใช่เกลือใช่แจ่วมันแจ่วมันใส่บ่ทันหมดจับ นั่งอยู่ซุปหนึ่ง
ใส่เครื่องละลายเห็นอะไร
คันแม่น คันแม่นใส่เบิดแล้วมันสิแบบ
อืม
เหลืองอลามนะ
อืม
ใส่เกลือหลายๆมันจักสิได้เค็ม
อืม
คือเรากินนั่นแหละ
ไม่ใช่แจ่วบ่ลาย
คือเรากินเราใส่เบิดแต่มันสิเผ็ดๆเนี่ย มันเป็นมาม่าญี่ปุ่นนะ
มาบาต้นกะ
เห็นบ่
อืม
ห่อหนึ่งสิบพัน
อืม มาญี่ปุ่นเผ็ดๆเลยนะ
ห่อดำๆน่ะ
อืม
อืม
ป้า
คักแล้ว
เขาเขาจะมีแต่ห่วง
มื้อหน้าซื้อกินแข่งกัน
เนาะ
ว่าว่ากินได้ว่าอยู่
มากินแข่งกับมอตาน
เบ็ด เออ
เขาจะหาแพ้มอตาน
มามามอฮ้อนนั่นแบบมามาแบบ ยอเขาอุ่นยอ
มากินแล้วแม่
เราคลิปเราคลิปเราขับติดตามลาเลย
พี่น้องคลิปนี้ก็
สนี่ศิลา
ยังแซ่บอ
สมมาพา
เอาซะ
ยู่เฮ้ย
ควรเลยเนาะพี่น้อง
สนี่ศิลาเอาซะ
คลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
อ่าบาตายลาก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ
พ่อแต่ล่าเขายังกินอยู่กันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกันคลิปต่อไปสบายดีพี่น้อง
ตอนท้ายวันนี้ต้นเอารถ
ยังผัดเห็ดยังนั่นนั่น
ท้ายยังกับเรือ
พูดเมามาม่า ปาสนีเมามาม่า
เสียงเพลงมันม่วนหลายพี่น้องเอ้ย เขาก็เลยยาวพอสิออกพรรษา โอ้ยสิไปหาขู่กันได้อบัดนี้ออกพรรษาก่อน
กาสนี่นะคือสนุกสุขาลีกินแล้วก็เต้น อิ่มจะท้องเพลเลย อิ่มท้องเพดากด้วยช่วย
เบอร์ ปาสนีเนี่ยแบบเมามาม่า เพิ่นเมามาม่าได้เนี่ยจักเมาเนี่ย
ตายเลยตายเลย
มาม่าบ่ได้ใช้ซ่าเด้อ
บ่ต้นกล้าจะใส่ยังไงซะนี่กินพี่น้องเอ้ยกินแล้วมันเป็นอย่างนี้ย่านหนาย่านไรให้ไปเลยเมื่อเพื่อนจะเถื่อ
บ่ บ่แม่นแห่พระเวทผู้จักยังบ่ลุงพุ่งผู้อ่ะฟ้อนแห่พระเวท
จักแค่ขาวจักสวยวะ
โอ้ยอิจฉาครูจินได้บ่เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ครูจินกับบ่ป้าคางกันเลยผู้ โอ้ย ป้าป้าพรเบิ่งแหน่ เพื่อน ปาสนีเห็นแล้วผู้
ไม่บอกไปทอนค่ะเดี๋ยวเป